การเดินทางสู่จักรวาลที่เท่าเทียม ในใจกลางมหานครที่พลุกพล่าน ซึ่งตึกระฟ้าแวววาวทอดยาวสู่ท้องฟ้าราวกับยักษ์ใหญ่โลหะ มีเพื่อนสองคนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อาศัยอยู่ ลินลี่ สาวผิวขาววัย 23 ปี ที่มีผมสีบลอนด์หยิกเป็นลอนที่พลิ้วไสวไปรอบๆไหล่ และดวงตาสีฟ้าอันแหลมคมที่เป็นประกาย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอทำงานเป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ที่สถาบันวิจัยชั้นนำของเมือง ผู้ที่สนิทที่สุดของเธอคือมาคัส ชายผิวสีวัย 25 ปีที่มีผมหยิกสั้นและดวงตาสีน้ำตาลอบอุ่นที่เปล่งประกายของความฉลาด มาคัส วิศวกรผู้ชาญฉลาด มีใจรักในการไขปริศนาของจักรวาลเช่นเดียวกับลินลี่ พวกเขากลายเป็นคู่หูที่แยกจากกันไม่ได้ รูปลักษณ์ที่แตกต่างกันของทั้งคู่ขัดแย้งกับความฝันร่วมกันในการออกไปผจญภัยนอกขอบเขตของโลก เย็นวันหนึ่ง อันเป็นโชคชะตา เมื่อแสงไฟในเมืองเริ่มระยิบระยับเหมือนดวงดาวที่ติดอยู่บนโลก ลินลี่และมาคัสก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ในห้องทดลองของพวกเขา มาคัส ดูสิ่งที่อ่านได้สิ ลินลี่อุทานด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความตื่นเต้น ขณะที่เธอชี้ไปที่สมการที่ซับซ้อนหลายจุดที่เลื่อนผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเธอ มาคัสเอนตัวเข้าไปใกล้คิ้วขมวดด้วยสมาธิ มันไม่ถูกต้อง เขาพึมพำขณะปรับแว่นกรอบลวดของเขา แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ดวงตาของพวกเขาสบกัน ความเข้าใจที่เงียบงันผ่านระหว่างพวกเขา พวกเขาสะดุดกับกุญแจสำคัญในการเดินทางระหว่างดวงดาว การค้นพบที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีของประวัติศาสตร์มนุษย์ หลายสัปดาห์กลายเป็นหลายเดือน ในขณะที่ลินลี่และมาคัสทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อเปลี่ยนความก้าวหน้าทางทฤษฎีของพวกเขาให้กลายเป็นความจริง ห้องแล็บแห่งนี้กลายเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา เต็มไปด้วยถ้วยกาแฟเปล่าและสมุดบันทึกที่ถูกทิ้ง ซึ่งเต็มไปด้วยการคำนวณที่เขียนด้วยลายมือ ความทุ่มเทของพวกเขาได้รับผลตอบแทนเมื่อพวกเขาเปิดตัวผลงานสร้างสรรค์ของพวกเขาในที่สุด นั่นก็คือยานอวกาศสีเงินเพรียวบางที่สามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้ไกลมาก เมื่อพวกเขายืนอยู่ต่อหน้าสื่อมวลชนที่มารวมตัวกัน โดยที่เสื้อคลุมห้องแล็บสีขาวของลินลี่ตัดกับชุดสูทสีน้ำเงินกรมท่าของมาคัสอย่างเฉียบขาด พวกเขาต่างก็แบ่งปันช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจอย่างเงียบๆว่า เราทำสำเร็จแล้ว ลินลี่กระซิบ ขณะที่มือของเธอเอื้อมไปจับที่มือของมาคัสแล้วบีบมันอย่างแน่น เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง วันปล่อยยานอวกาศมาถึง ท่ามกลางความสนใจจากสื่อและความคาดหวังทางวิทยาศาสตร์มากมาย ลินลี่และมาคัสสวมชุดอวกาศที่ออกแบบมาให้พอดีกับตัวราวกับผิวหนังชั้นที่สอง ขึ้นยานอวกาศด้วยความตื่นเต้นและหวาดหวั่นปนเปกัน ขณะที่การนับถอยหลังยังคงดังก้องไปทั่วบริเวณปล่อยยานอวกาศ ลินลี่ก็ดึงดูดความสนใจของมาคัส พร้อมที่จะสร้างประวัติศาสตร์หรือยัง เธอถามด้วยน้ำเสียงคงที่ แม้ว่าจะรู้สึกกระวนกระวายใจก็ตาม มาคัสพยักหน้า รอยยิ้มมุ่งมั่นผุดขึ้นบนริมฝีปาก มาแสดงให้จักรวาลเห็นว่ามนุษยชาติมีความสามารถแค่ไหนกันเถอะ ยานอวกาศพุ่งทะยานขึ้นด้วยเสียงดังกึกก้อง ทิ้งโลกที่เปลี่ยนไปตลอดกาลไว้เบื้องหลังจากการแสวงหาความรู้ของเพื่อนทั้งสองคนที่ไม่ย่อท้อ การเดินทางของพวกเขาผ่านจักรวาลเป็นเสมือนผืนผ้าใบที่ทอขึ้นด้วยความมหัศจรรย์และการค้นพบ พวกเขาได้พบกับดาวเคราะห์ที่มีบรรยากาศของอัญมณีที่หมุนวนเป็นวง พวกเขาได้พบเห็นการกำเนิดของดวงดาวในเนบิวลาที่อยู่ห่างไกล และเดินทางผ่านเขตดาวเคราะห์น้อยอันตรายที่ทดสอบขีดจำกัดทักษะการบินของพวกเขา แต่การติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกครั้งแรกของพวกเขาต่างหากที่ทำให้พวกเขาตะลึงอย่างแท้จริง บนดาวเคราะห์ที่อาบแสงนวลอ่อนๆของดวงอาทิตย์คู่ พวกเขาได้พบกับชาวเซฟิเลียนซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานบริสุทธิ์ที่สื่อสารกันผ่านเพลาของแสงและสีต่างๆ นี่มันเหลือเชื่อมาก ลินลี่พูดหายใจ ดวงตาสีฟ้าของเธอเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจขณะที่เธอเฝ้าดูชาวเซฟิเลียนเต้นรำรอบๆพวกเขาในการแสดงแสงที่แวววาวอย่างน่าทึ่ง มาคัสพยักหน้า ผิวสีเข้มของเขาดูเหมือนจะเรืองแสงในแสงจากต่างดาว เรามีอะไรให้เรียนรู้มากมายจากพวกเขา เขาครุ่นคิดในขณะที่จินตนาการถึงความเป็นไปได้ในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ขณะที่พวกเขายังคงสำรวจต่อไป ลินลี่และมาคัสพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่คาดคิด พวกเขาพบกับอารยธรรมที่มีค่านิยมและระบบความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับอคติและความคิดเห็นของตนเอง บนดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตที่อิงตามซิลิคอน พวกเขาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่ตึงเครียดระหว่างสองฝ่าย โดยใช้คำมั่นสัญญาต่อความยุติธรรมและความเท่าเทียมของพวกเขาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างสันติ เราไม่สามารถบังคับใช้ค่านิยมของเราเองกับพวกเขาได้ มาคัสเตือนขณะที่พวกเขาเตรียมพบกับผู้นำของดาวเคราะห์ ลินลี่พยักหน้าเห็นด้วย ผมหยิกสีบลอนด์ของเธอสั่นคลอนตามการเคลื่อนไหว คุณพูดถูก เราต้องเข้าหาเรื่องนี้ด้วยใจที่เปิดกว้างและเคารพวัฒนธรรมของพวกเขา การอุทิศตนเพื่อความซื่อสัตย์และความเป็นกลางทำให้พวกเขาได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาพบเจอ ซึ่งเปิดประตูสู่ความร่วมมือและความเข้าใจที่มากขึ้น เมื่อการเดินทางของพวกเขาใกล้จะสิ้นสุดลง และโลกปรากฏชัดบนหน้าจอ ลินลี่และมาคัสก็ไตร่ตรองถึงทุกสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอ จักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลทำให้พวกเขาถ่อมตัวลง และแสดงให้พวกเขาเห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของความหลากหลาย และความสำคัญของการปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยศักดิ์ศรีและความเคารพ เราออกเดินทางเพื่อสำรวจจักรวาล ลินลี่ครุ่นคิด ดวงตาสีฟ้าของเธอพร่ามัวไปด้วยความรู้สึก ฉันคิดว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใด มาคัสพยักหน้าและเอื้อมมือไปบีบมือเธอ และความรู้นั้นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรากำลังนำกลับมา เขาตอบ ดวงตาสีน้ำตาลของเขาอบอุ่นด้วยความรักและความเข้าใจร่วมกัน ขณะที่ยานอวกาศของพวกเขาเริ่มลงจอดเพื่อกลับบ้าน พวกเขารู้ว่าการผจญภัยของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น บทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้ท่ามกลางดวงดาวจะนำทางพวกเขาและมนุษยชาติไปสู่อนาคตที่สดใสและครอบคลุมมากขึ้น